สวัสดีครับ โลกเรามีพิมพ์เขียวร่วมกันเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า ประเทศไทยเรานำพิมพ์เขียวที่ว่านี้มาปรับใช้ให้เป็นแบบฉบับของเราเองได้ยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ คือเรื่องมันเริ่มมาจากช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ ที่การพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วก็เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปไกลมาก แต่ว่าในความก้าวหน้านั้น มันก็มีเงาตามมาด้วย นั่นก็คือต้นทุนที่โลกต้องจ่าย ทั้งทับทรัพยากรที่ร่อยหรอลง ซึ่งแน่นอนว่ามันกระตุ้นให้ผู้นำทั่วโลกต้องหันหน้ามาคุยกัน เพื่อหาทางเดินใหม่ไปข้างหน้าครับ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเป้าหมายระดับโลก ฉบับร่างแรกเลยก็ว่าได้ เกิดขึ้นในปี สองพัน เรียกว่าเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ็ม ดี จี ซึ่งเป็นการรวมพลังกันของ ร้อยแปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว เป้าหมายทั้ง แปด ข้อนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันพุ่งเป้าไปที่ปัญหาระดับโลกที่เร่งด่วนสุด ๆ ในตอนนั้น มีตั้งแต่เรื่องปากท้อง ความยากจน การศึกษา ไปจนถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อม เอาล่ะครับ พอจบยุคของ เอ็ม ดี จี ไปในปี สองพันสิบห้า โลกก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่พร้อมสำหรับก้าวต่อไป ที่ต้องบอกว่า ใหญ่กว่าเดิม ท้าทายกว่าเดิม แล้วก็ครอบคลุมกว่าเดิมมากๆครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี ที่เราคุ้นหูกันดี มันทำหน้าที่เหมือนเป็น to do list หรือภารกิจร่วมกันของโลก ที่เราต้องทำให้สำเร็จให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับ สเกลของเป้าหมายเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่จริง ๆ นะครับ ลองดูแค่เป้าหมายข้อแรกสิครับขจัดความยากจนให้หมดไป ไม่ใช่แค่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะ แต่คือทุกรูปแบบจากทุกมุมโลกเลย หรืออย่างเป้าหมายนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องนะครับ แต่เรื่องการพัฒนาคนก็สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการสร้างหลักประกันว่าทุกคนต้องเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีที อย่างเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นหนึ่งในภารกิจเร่งด่วนที่ต้องลงมือทำทันทีเหมือนกัน นี่คือภาพรวมทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อครับ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ เป้าหมายทั้งหมดนี้มันไม่ได้อยู่เดี่ยว ๆ นะครับ มันโยงใยกันเป็นเครือข่ายเลยทำเรื่องหนึ่งก็อาจจะส่งผลดีไปถึงอีกเรื่องหนึ่งได้ด้วย และหัวใจสำคัญที่สุดที่ร้อยเรียงทั้ง สิบเจ็ด ข้อนี้ไว้ด้วยกัน ก็คือคำมั่นสัญญาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ ครับ นั่นคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทีเนี้ยกลับมามองที่บ้านเรากันบ้างดีกว่าครับ ว่าแล้วประเทศไทยล่ะ เราหยิบกรอบการทำงานระดับโลกนี้ มาปรับใช้ให้เข้ากับความเป็นเราได้ยังไง คือในขณะที่ทั่วโลกมองการพัฒนาผ่าน สาม มิติหลักๆ นะครับ คือ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ประเทศไทยเรามองไปไกลกว่านั้น เราบวกมิติที่ สี่ เข้าไปด้วย นั่นก็คือ มิติทางวัฒนธรรม เพื่อให้การพัฒนามันหยั่งรากลึกในวิถีชีวิตของเราจริง ๆ รากฐานทางวัฒนธรรมที่ว่านี้ก็คือ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ เอส อี พี ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มทิศกับไทยๆ ในการเดินทางไปสู่ความยั่งยืนเลย แก่นของปรัชญานี้ก็เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ ก็คือการเดินบนทางสายกลางที่มี สาม หลักการสำคัญค้ำอยู่ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ที่สำคัญคือ ปรัชญานี้ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆ ที่อยู่บนกระดาษนะครับ แต่มันถูกฝังเข้าไปในแผนยุทธศาสตร์ชาติระดับสูงสุดจริง ๆ เพื่อเป็นแนวทางให้ประเทศเราเดินไปสู่เป้าหมาย เอส ดี จี ให้ได้ โอเค เรามีเป้าหมายแล้ว มีเข็มทิศนำทางแล้ว แต่การจะเดินทางไกลให้ถึงฝันเนี่ย เดินคนเดียวมันอาจจะไปไม่ไหวหรอกครับ มันต้องอาศัยความร่วมมือที่แข็งแกร่งด้วย ซึ่งเสาหลักสำคัญของความร่วมมือนี้ ก็คือกรอบความร่วมมือของสหประชาชาติ ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้ประเทศไทย บรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้สอดคล้องกับทิศทางที่เราวางไว้ แล้วความร่วมมือนี้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างยังไง ก็อย่างเช่น การเข้าไปช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ที่เป็นเหมือนหัวใจของเศรษฐกิจบ้านเรา แล้วก็ช่วยเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับโลกมากขึ้น แล้วก็ยังเน้นเรื่องคนเป็นสำคัญด้วยครับ ทั้งการดูแลคุ้มครองแรงงานข้ามชาติ แล้วก็การขยายระบบคุ้มครองทางสังคมให้ครอบคลุมทุกคนจริง ๆ นี่แหละครับคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในทางปฏิบัติ หรือแม้แต่การขับเคลื่อนสังคมในมิติอื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เด็กทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหน ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ หรือการส่งเสริมให้ผู้หญิงมีบทบาททางการเมืองมากขึ้น ซึ่งก็เป็นหัวใจของความเท่าเทียมเลย และตอนนี้นาฬิกาก็กำลังเดินไปเรื่อยๆ ครับ เส้นตายปี สองพันสามสิบ ก็ใกล้เข้ามาทุกที เราได้เข้าสู่ช่วงที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆแล้ว ช่วงเวลานี้ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ ทศวรรษแห่งการลงมือทำหรือ Decade of Action เลยนะครับ มันคือการเรียกระดมพลครั้งใหญ่ ให้ทุกภาคส่วนต้องเร่งมือทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น เข้มข้นขึ้น ก่อนที่เวลาจะหมดลง และเราจะรู้ได้ยังไงว่าทำไปถึงไหนแล้ว มันก็ต้องมีการเช็คความคืบหน้ากันหน่อยครับ ซึ่งประเทศไทยก็จะมีการรายงานผล หรือที่เรียกว่า วี เอ็น แอล เอส ต่อประชาคมโลกเป็นระยะระยะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเราทำอะไรไปบ้าง มีความสำเร็จตรงไหน และมีความท้าทายอะไรที่ต้องสู้ต่อ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดต่อกันครับว่า เมื่อเรามีทั้งพิมพ์เขียวระดับโลก มีทั้งปรัชญาที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางของชาติ ภาพของอนาคตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ที่พวกเราทุกคนกำลังช่วยกันสร้างเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ